เฮ้ย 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 เอ้ย กระต่ายกับเต่า เอ้ย นั่น งัด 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 จะงัด งัด จะงัด งัด จะงัด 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 งัด จะงัด งัด จะงัด จะงัด หยอกแม่ไพจักหน่อยแหน่ <laughs> แม่ไพหยับหนีล่ะ <laughs> มื้อแลงไปสระใหม่ บอกแม่ไพเบิ่ง อ้วน มื้อแลงไปสระใหม่ครับ เฮิด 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 สั่งได้อยู่ตัวนี้ เฮ้ย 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 เอ้ย กระต่ายกับเต่า เอ้ย นั่น กระต่ายกับเต่า มันหมาน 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 เฮ้ย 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 ทางพุ้นเฮ็ดหยังล่ะพุ้น กระต่ายกับเต่า ดอกแดก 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 เฮ้ย เฮ้ย เอาหมุน หมุน หมุน เอาหมุน หมุน หมุน เร็วเร็ว เฮ้ย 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 เต็มเต็มเลย หอบหนึ่งเลย คิดฮอดกันแฮงติเนาะ บรรยากาศดี บรรยากาศดี อ่ะ เยอะ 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 เฮ้ย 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 เฮ็ดหยังนั่น โอ้ ของเก่า เอ้ย จะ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  ออกแล้ว เออ ปล่อยออกแล้ว เพิ่นเฮ็ดใส่พี่เลิศ เฮ้ย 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 เออ ท่าเบ่งแม่ เบ่งคักเบ่งแน่แท้ สิตกมันติ โอ้ พ่อโพดว่าสิตกมัน สุดยัง สุดแล้วติ เออ ไผล่ะสิไปเก็บบัดนี้ เอิ้นพ่อโพดไปเก็บเลย เออ กวัก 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 กวักพ่อโพดไปเก็บ กวักพ่อโพดไปเก็บ นู่น หันหน้าไปหาพี่เลิศแล้ว อ๋อ บ่มีคนมาให้หยอกเลย อ้วนวะ บ่มีคนมาให้หยอกเลย เฮ้ย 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 เออ เฮ้ย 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 บอกพ่อโพดมาเก็บให้แน่ครับ มาเก็บให้แน่ครับ เออดะ เออดะ แข้งคอใส่ <laughs> เออ ขอบคุณครับ ขอบคุณพ่อพุธ ขอบคุณพ่อพุธครับ ขอบคุณครับ สิหอมแก้มได้แหละ สิหอมแก้มไว้นั่น <laughs> สิให้รางวัล <laughs> สิให้รางวัลพ่อพจน์เนาะ เฮ้ย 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 เออ เฮ้ย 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 ว่ะ ย่องขึ้นแต่ว่า เฮ้ย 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 เร็วๆ เฮ้ย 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 สาวเตเล่นเต เตเล่นเต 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 เล่นเต เล่นเต อุ้ย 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 เลิศ เลิศ เลิศคึกคัก เลิศคึกคัก เฮ้ย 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 เลิศ เลิศก็หาคู่เปรียบ เฮ้ย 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 ทางนี้ก็พอทางนี้ เอ้า เฮ้ย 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 เร็ว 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 พุ้น พุ้น พี่เลิศหาคู่เปรียบแล้ว เร็ว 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 พุ้น มึงพี่เลิศ พี่เลิศกำกำปั้นใส่ละพุ้น เออ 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 พี่เลิศกำกำปั้นแล้ว อืด เออ บิดขี้คร้าน <laughs> เออ คัก คักอยู่ ลูก ผอ. บิดขี้คร้านแล้ว อืด อะฮึด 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 งัดจังงัด อุดอะ อิหยังวะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ็ดหยังจังซั่น หาอ้วน เออ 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 เลิฟ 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 ไอ้เลิฟ เลิฟครับ เลิฟลี่ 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 อ้วนทำอะไรอ้วน ฮะ งัดชะงัดชะงัดชะงัด งัดชะงัด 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 เฮ้ยเร็ว เฮ้ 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 พุ้น เห็นบ่ เห็นบ่ เห็นพี่เลิศเขากำกำปั้นใส่บ่พุ้น ไอ้แม่ เฮ้เร็ว พี่เลิศกำกำปั้นใส่แล้ว เออ ไปเลย เออ เออ โอ้ ทางนั้นดึงนมเจ้าของเล่น เลิศเลย เลิศ เลิศ มันคันติ เฮ้ย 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 บอกเลิศ บอกเลิศมาพี้ เลิศมาพี้ ว่าซั่น เลิศมาพี้ เฮ้ย เออ มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วพุ้น พี่เลิศเดินมาแล้ว นิ่งค่ะ นิ่งค่ะ มื้อนี้บรรยากาศดีนะคะ บรรยากาศครึ้มๆ นะคะ นิ่งเลย อ้วนของเราอะ ไปไม่ถึง ไปไม่ถึง ไปไม่ถึงครับ ไปไม่ถึงครับ เฮ้ย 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 ก็มาดีครับ ก็มาดีครับ ไปบ่ถึงครับ ไปบ่ถึงครับ ไอ้ยะ ไอ้ยะ ตั้งพุ่นกะตอดเงาใส่กันละ เอ้า เอ้า เฮ้ย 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 เอา ตั้งนี่กะตอดเงา เอา มาดิ มาดิ เออ เลิศก็บอกมาสิครับ มาสิครับ ดาวก็บอกพี่มาก่อนดิ พี่มาก่อนดิ โอ้ หาวนอนใส่เลย เงียบคัก อ้วนว่า ขอนอนจักงีบได้บ่ครับ พวดอะ เออ บิดขี้คร้านแล้วบ่พอหาวนอนอีก เออ เอาละบัดนี้ เฮ้ย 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 เงียบคักโพดเด้ บรรยากาศดี โอ้ น้องมิ่งหลับแล้วพุ่น มิ่งหลับแล้ว มิ่งหลับแล้ว นู่นนะคะ มิ่ง พุ่น
โอ้ย อาจารย์ให้ซื้อ
คลิปนี้ยังไม่เด็ดนะคะ เพราะว่า <laughs> คลิปนี้ยังไม่เด็ด บ่ว่าบ่มีคู่เปรียบ พุ่น ตอนนี้กำลังตั้งเค้าใส่กันอยู่ ตั้งเค้าใส่กันอยู่ แต่ไปบ่ถึงนะคะ เออ กำลังสิหาเรื่องเขาอยู่ เออ
รายงานตัวหน่อย
ไป ลูกสาวเฮาหน้านวลไปลุยเลย ถูเสา ฮึด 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 โอ้ มิ่งนอนเล่นนะคะ มิ่งนอนเล่น มิ่งนอนรอออเดอร์ มิ่งว่า เฮ้ย เฮ้ย อะ ปะแป้ง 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 เบิ่งอ้วน ปะแป้ง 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 เออ ปะแป้ง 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 เฮ้อ ปะเทง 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 ปะ อ้วน ปะเทง ปะเทง ปะ อ้วน อ้วน เฮ้ย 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 งั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปวิดีโอนี้แม่สมขออนุญาตจบไลฟ์สดนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ อย่าลืมนะคะ หนึ่งแชร์หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจนะคะ ก็ขอขอบพระคุณโครงการคชอาณาจักรนะคะ เจ้าของสถานที่นะคะ และก็ขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์ ขอบคุณบ้านแม่วอนพ่อเลินนะคะ ที่รักและเอ็นดูเด็กๆ ทุกเชือกเด้อจ้าเด้อ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ เฮ้ย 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 ลักกี้ ลักกี้